สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หวยลาวหวยนอยนะคะ เมื่อเช้าเจนฝัน เจนฝันว่าเหมือนมีลูกค้าคนที่เจนไปนั่งกินหมูกับเขานะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะ ไปที่บ้านเลขที่ สามหกเจ็ดทับหนึ่งศูนย์นะคะ แล้วเมื่อเช้าอ่ะเจนทำเลขได้ สองหนึ่งศูนย์ เกณฑ์เลขได้ สองหนึ่งศูนย์ นะคะ แล้วทีเนี้ยเจนฝันว่าเห็นลูกค้าคนที่ไปด้วยกันเนี่ยค่ะ ตัวเขาเองอ่ะอายุ ห้าสิบเก้า ปีนะคะ เจนฝันพี่เขาอ่ะตัวยาวสูง สูงมาก เหมือนหุ่นเหมือน เหมือนเปรตอ่ะ ฝันประมาณนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยในความฝันอ่ะ เราจะตื่นขึ้นมาฉี่ อยู่ๆก็ได้ยินเสียงเขาพูดขึ้นมาว่า หนึ่งสี่สี่ห้าเก้า ก็พูดอย่างนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะมาหวยอะไร แต่วันนี้นอยเพิ่งเข้าไปนอยพิเศษ ศูนย์หนึ่ง ล่างนะคะ คือโพสต์ช้าเกินไป ครึ่งชั่วโมง แล้วเลขมันออก ศูนย์หนึ่ง ล่าง เพราะเจนเกณฑ์เลขได้ สองหนึ่งศูนย์ มันมาอยู่จ้า มันมา แต่นั่นแหละ หนึ่งสี่สี่กับห้าเก้า ลองดูนะคะ นอยลาว ลองดูนะคะทุกท่าน เน้นไปที่ ห้าเก้า ไม่มา มาไม่มาไม่รู้เด้อ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ